นักเรียนถอดรองเท้าด้วยครับนักเรียนถอดรองเท้าด้วย
เหยียบเป็นเม็ดเลย ว่าไงโยมน้อง ยังไม่โม้
กระจายไปเลย นักเรียนนักเรียนกระจายไปนู่นเลยครับ ไปนู่นหน่อย
ความน่วง
ดีนี่ยังได้บุญนุ้ย ไม่ได้เลือกหรอก
ไม่ใช่เขียงไหม สองแถวนะ จ้ะ
คนนี้ได้ไง เดินได้ช้าก็ได้มา
เพื่อนเรามาแล้ว
ไปถ่ายทางนู้นมาหาเขาเลยดี
เล่นกำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายังไงเนี่ย ที่ไหน
เต็มเลยเพิ่งไปไปกินเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไร ครับโทรหาพี่ได้น้อง ครับไม่อิ่มโทรหาพี่นะน้อง ครับ
เฮ้ยอย่าขอ
โอ้ยแผลโดนอีกแล้วเลย
ไฟฟ้าเลย ในหัวแถวตรงสายฟ้านิมนต์เดิน นิมนต์นิมนต์เดินนะ แล้วก็น้องๆมีพระมาอีกชุดหนึ่งนะครับมีพระมาอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวที่เหลือก็ใส่อีกชุดหนึ่งนะครับใส่ชุดหนึ่ง
ความรักความหลัง
ไม่สนใจเลยเลย พี่ตะวันขาโอ้ เขาเรียกว่าทำบุญเป็น
อ่านี่ครับ
ดันสิ
พระแล้วนะใส่ให้หมดใส่ให้หมด
ความดี เรา พระพุทธพระองค์ทรงเมตตาต่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวคริสต์ชาวอิสลาม ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่เป็นประเทศที่มีในหลวงของเราเนี่ย ทรงทศพิธราชธรรมนะ เป็นพระราชาผู้ทรงธรรม ดังนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นลูกของพ่อหลวงเป็นลูกของพ่อแม่ ขอให้เป็นคนดีของสังคมคนดีของบ้านเมืองแล้วท้ายที่สุดก็คือคนดีของพ่อแม่นั่นเอง ขออนุโมทนาใส่บาตรเนี่ยเป็นประเพณีของพระหน้าที่ของพระคือต้องบิณฑบาต การบิณฑบาตเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน เนื่องในวันพ่อแห่งชาติวันพรุ่งนี้วันนี้เรามาทำความดีร่วมกัน ขออนุโมทนากับทุกๆคนขออนุโมทนา ตั้งใจรับพรอธิษฐานเอานะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามะโชติระโสยะถา ติ ติโย จันตุสัพพะ โค เวนัสตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ริสนิ โย ธาปจาย โย ตา โร อันติอายุวันโน สุขัง ภาลังขออนุโมทนา